สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกันกับสาวนางสาวลาวใต้คือเก่าเนาะพี่น้องทักทายกันยามแลงมื้อนี้พี่น้องกินข้าวแลงกันแล้วบ่มื้อนี้สาวนางก็กินต้มมาม่าเนาะพี่น้อง ต้มมาม่ากินให้แซ่บต้องต้มแบบสาวนางเด้อพี่น้องมาม่ามาม่า ใส่ผักหลายๆ กินอิหยังก็กินผักเนาะพี่น้อง อากาศหนาวๆเนาะฝนตกปล่อยๆคือจะกินของร้อนๆพี่น้อง ตามด้วย ปักแตงปักแตงไล่เนาะ ฝนตกสองสามวันเลยพี่น้อง อากาศเย็นๆหนาวๆ อยากกินข้าวต้มเพราะว่า ขี้คร้านเฮ็ดเนาะก็เลยต้มมาม่ากิน อาหารง่ายๆยามแลงอยู่ผู้เดียว มีแต่ผักหลายส่วนใหญ่ เน้นกินผักเนาะ กินข้าวแลงกันแล้วบ่พี่น้อง อืมสดน้ำร้อนๆจั่งซี้อากาศเย็นๆเนาะ มีแห้ง กินคนเดียวกินห้องถ้วยหลายเนาะ ผักสู้ หวบด้วยหมกมะฮะ ส่วนไหนมาม่านี่มีแต่ผักนะ กินผักแล้วระบายดีเนาะพี่น้อง เฮ็ดหยังก็ต้องมีผักถ้าบ่มีผักก็บ่แซ่บ มื้อนั้นก็ตำมาม่ากินเนาะ มื้อนี้คืออยากต้ม ซดมาม่าให้แซ่บนี่ต้องซดแบบนี้เด้อพี่น้อง หูบนะ <laughs> บักแตงไล่ กินมาม่ามีหอนบักมาหะพุ่นเด้อพี่น้อง บักมาหะ กินได้ทุกอย่าง ขึ้นชื่อว่าผัก เป็นหนาว กินให้มาม่าให้แซ่บต้องซดวูบวูบเนาะ ผักแกบ แบบกินเฟอบ้านเฮาเนาะ ก็สิมีผักแกม บ่จำเป็นแต่ว่า กินเฟอก็ได้กินมาม่ากับผักแกมได้คือกันเนาะ ต้มใส่ผักสู้นะพี่น้อง ผักคู่ผักสู้ผักกาดขาว โอ้ยคันคันช่วยน้ำมา ไผที่ว่ากินมาม่าแล้วย้านอ้วนเนาะ ก็แนะนำว่าต้มแต่ก็ให้ใส่ผักหลายๆเนาะเพื่อ ความระบายกันซะ กินแล้วมันก็สิย่อยง่าย จังละ ฝนตกนงห้องน้ำท่วมสนัดเนาะพี่น้อง อยู่ลาวอะอยู่บ้านคอยน้ำขึ้นแห้งสนัด โทรมาหาแม่ แม่บอกว่าฝนตกเด่นหลายวันล่ะ น้ำขึ้นแห้งว่าจ้ะ อืม เบิดเลยเหลือผักซองในเดียวเนาะ แกงถ้วย กรอบ สมๆหวานๆ แซ่บ บักกะทันแบบบักกะทันบ้านเฮาเนาะ บ่ต้องให้แจ่วก็ได้เพราะมันบ่ได้ส้มแห้ง อืม เดี๋ยวหน่อยนึงพอละ นั่นแห้ง อิ่ม เอาล่ะพี่น้อง เบิ่งคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อพี่น้องฝากฝากช่อง YouTube สาวลาวใต้คนไกลบ้านแหน่เด้อพี่น้องแล้วก็เพจเนาะเพจสาวคนไกลบ้านเนาะฝากเขาไปกดไลค์กดติดตามให้นำแหน่เด้อพี่น้อง ขอขอบอกขอบใจคนที่เขามาเบิ่งเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ลากันไปก่อนไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องสบายดีบ๊ายบาย